ดัมมชาติด้วยครับ
อะไรนะ
ดัมมชาติครับ
ลืม ดัมมะชาติมันแปลว่าอะไรนะ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ เราถามอาจารย์ว่าอะไรนะ
อยากจะทราบว่าดัมมชาตินี้มันมีความสอดคล้องหรือเกี่ยวข้องยังไงกับมนุษย์ชีวิตของมนุษย์เราครับ
ธรรมชาติมันมีสองส่วน สังคตะกับอสังคตะ เนี่ยเรียกว่าธรรม พูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายเกิดกับฝ่ายไม่เกิดอ่ะ นี่ก็ธรรมชาติที่นี่เกิดเนี่ยมันก็มีอีกสองฝ่ายอีกกุศลกับอกุศล กุศลก็เรียกว่าธรรม อกุศลก็เรียกว่าธรรม ธรรมฝ่ายสองฝ่ายธรรมฝ่ายชั่วกับธรรมฝ่ายดีเรียกว่ากุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10สองอย่างฝ่ายตรงกันข้ามตรงกันข้ามหมดเลยตรงข้ามจากดีคือเลวตรงข้ามจากเลวคือดีมีแค่นี้เลยสองฝั่งเนี่ยเรียกว่าธรรมชาติทีนี้ธรรมชาติเราจะรู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเราก็ต้องไปศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วว่าธรรมชาติที่พระองค์ทรงบัญญัติพระองค์ทรงบัญญัติด้วยใบไม้หนึ่งกำมือ ทีนี้ใบไม้หนึ่งกำมือของพระองค์พระองค์ทรงบัญญัติสิ่งใดไว้เรียกว่าอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดธรรมชาติของพระองค์ที่ทรงบัญญัติแล้วคือทุกข์ ต้นเหตุของทุกข์ในชีวิตเรามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วอะไรเป็นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์แล้วอะไรเป็นวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือแห่งความทุกข์นี้ได้พระพุทธเจ้าทรงสอนอริยสัจสี่อย่างนี้ สอนวิธีการดับทุกข์สมุทัยนิโรธให้เห็นการดับให้เกิดขึ้นได้พระองค์ทรงสอนวิธีเหล่านี้เพื่อให้เราเห็นธรรมชาติหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจสี่อย่างนี้ เราจะพ้นจากโลกนี้ได้ถ้าเราไม่เข้าใจสี่อย่างนี้ให้ตายก็พ้นจากโลกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติในความหมายของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติก็คือหลักอริยสัจนั่นเอง ความจริงอันประเสริฐสูงสุดของธรรมชาตินี้ที่ไม่อิงอาศัยต่อความเชื่อในโลก ความจริงจะเป็นความจริงของมันเช่นนั้นจะตั้งอยู่ของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นแต่โดยหลักความเชื่อจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาแต่ธรรมะของพระองค์จะตั้งอยู่ของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น เราต้องศึกษาธรรมชาติก็คือหลักของอริยสัจถ้าเรารู้หลักตัวนี้เราก็จะเข้าใจว่ามันจะเกี่ยวข้องอย่างกับชีวิตเรายิ่งเข้าใจปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนั้นคือชีวิตตั้งแต่เกิดยันตายแล้วเกิดใหม่แล้วตายอีกเกิดแล้วตายอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่พ้นจากปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมชาติเดียวที่ถ้าเราเข้าใจแล้วเอามรรคไปดับจะสามารถแก้ไขความทุกข์ตัวแรกได้ทั้งหมดเลย จ้าสาธุ